สวัสดีนะคะ เด็กๆ 4/4 เด็กๆที่เข้ามาแล้วเปิดกล้องให้คุณครูหน่อยนะคะ เอาเร็วๆ เหนื่อยหรือยังคาบสุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้คาบสุดท้ายแล้ว โอเคค่ะ เตรียมแบบฝึกเราให้พร้อมเลยครับ เตรียมแบบฝึกให้พร้อมเลยครับลูกโอเคแบบฝึกเราถึงหน้าไหนเอ่ย เราขึ้นเรื่องการนำไฟฟ้ายังคะยังใช่ไหม เราอยู่ที่การนำความร้อนของวัสดุใช่ไหมคะเราทำเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราถึงหน้าไหนแล้วคะลูก วิรดาแบบฝึกเราถึงหน้าที่15ยังคะ
ถึงแล้วค่ะ
ไหนแบบดูแบบฝึกก่อนห้องนี้ถึงหน้าไหนแล้วเอ่ยทันห้องอื่นไหม ขึ้นการนำความร้อนของวัสดุยังคะ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ครับผมครับผม รอขนาดที่รอเพื่อนวิรดาดูให้คุณครูหน่อยค่ะลูกเราถึงหน้าไหนคะ สวัสดีค่ะปิยพัฒน์ โอเค
สวัสดีค่ะ
ครับผม ปิยพัฒน์ดูหน่อยแบบฝึกของปิยพัฒน์ถึงหน้าไหนแล้ววิรดาถึงหน้าไหนแล้วคะลูก
17ค่ะ
โอ้เราถึงหน้าที่17แล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะไปหน้าที่18นะคะแล้วเราก็จะขึ้นการนำไฟฟ้าของวัสดุ18 19 20
หน้า 17 ยังไม่ได้ทำค่ะ
เอา17ยังไม่ได้ทำเหรอคะ หน้า17นะคะ พงศพัฒน์ทำยังหน้า17ปิยพัฒน์ทำยังหน้า17น้องปิ้นทำยังคะ
ไม่ได้ทำครับ
ยังหน้า16เราทำแล้วใช่ไหมคะ
ทำแล้วค่ะหน้า16
โอเคงั้นวันนี้เราไปหน้า17แล้วเราก็จะขึ้นการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะวันนี้เราไปหน้า17ก่อน
ทำแล้ว
โอเคค่ะรอเพื่อนอีกไหมตอนนี้เข้ามาแล้ว7คน รออีกไหมคะ
รออีกครับ
รออีกครับเหรอ หน้า17
รอเพื่อนก่อนค่ะ
เมื่อไหร่เพื่อนจะเข้าล่ะลูก พิมพ์ตามเพื่อนให้หน่อยบอกว่าเพื่อนๆเข้าเรียนวิทย์เร็วๆพิมพ์ลงไปในไลน์หน่อยลูกเพื่อนๆเข้าเรียนวิทย์ เสร็จหลังจากเสร็จชั่วโมงนี้เดี๋ยวคุณครูจะขอทดสอบนะคะ เสร็จแบบฝึกแล้วเราจะมีการทดสอบเพื่อเป็นการเก็บคะแนนอยู่นะคะลูกหน้าที่17นะคะ หน้าที่17โอเคค่ะ เอารอเพื่อนเพื่อนเข้ามากี่คนแล้วเนี่ย หน้า17นั้นครูไปหน้า17เลยนะคะ เด็กๆวิธีการสังเกตการนำความร้อนนิยามเชิงปฏิบัติการของเราคืออะไรเด็กๆพอจะรู้ไหมคะลูก นิยามเชิงปฏิบัติการนะคะเด็กๆบันทึกลงไปเลยค่ะ สังเกตการหลอมละลายของหยดเทียนที่ปลายแท่งวัสดุ5ชนิดนะคะลูกไม่รอแล้วค่ะมันเสียเวลาลูก ไม่รอเพื่อนแล้วมันเสียเวลาบันทึกลงไปค่ะหน้า17นะคะ สังเกตการนำความร้อนนะคะ
แป๊บนึงไปเปลี่ยนปากกาปากกาไม่ออกเลยค่ะ
ตามไม่ออกไปรีบไปเปลี่ยนค่ะลูกรีบไปเปลี่ยนเร็วๆ สังเกตดูนะคะทีนี้เขาให้ออกแบบตารางการทดลองนี่คือตารางการทดลองค่ะเด็กๆใช้ปากกาแดงขีดตารางก็ได้ลูกหรือจะใช้ดินสอขีดตารางก็ได้นะคะเราจะจับเวลาในขณะที่หยดเทียนมันหลอมละลายนะคะโดยเราดูการทดลองไปแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีหม้อแล้วก็มีแท่งทองแดงแท่งอลูมิเนียมแท่งเหล็กแท่งไม้แท่งแก้วเสียบอยู่ที่ตัวหม้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำหน้าไหนกันอยู่ครับเพิ่งเข้ามา
หน้า17ค่ะลูกเปิดแบบฝึกไปหน้า
เมื่อกี้เพื่อนไปตาม
17โอเคโอเคหน้า17นะคะ เราสังเกตว่าจากกิจกรรมการทดลองที่เราดูชั่วโมงที่แล้วนะคะชนิดของวัตถุที่ทำให้หยดเทียนละลายเป็นอันดับที่1เลยก็คือทองแดงเสร็จแล้วก็เป็นอลูมิเนียมแล้วก็เหล็กไม้แก้วตามลำดับนะคะ
ครับ
ทันไหมคะลูก ห้องหนึ่งเขาไปถึงหน้าที่ ห้องหนึ่งไปไกลแล้วเดี๋ยวห้องเราจะตามห้องหนึ่งให้ทันห้องหนึ่งไปถึงหน้าที่23แล้วค่ะ ชนิดของวัสดุนะคะเด็กๆขีดเอาไม้บรรทัดขีดตารางให้มันตรงหน่อยนะลูก ชนิดของวัสดุที่เราทดลองก็มี5ชนิดใช่ไหมมีแก้วมีไม้มีเหล็กมีอลูมิเนียมและทองแดงใช่ไหมคะ มี5ชนิดพอเราเทน้ำร้อนลงไปเราจับเวลาเราพบว่าทองแดงมัน ปลายเทียนที่แท่งทองแดงหลอมละลายก่อนเพื่อนเสร็จแล้วก็จะเป็นแท่งอลูมิเนียม แท่งเหล็กแล้วก็แท่งแก้วแท่งไม้แทบจะไม่หลอมละลายเลยนะคะ แท่งไม้หยดเทียนของเราแทบจะไม่หลอมเกิดการหลอมละลายเลยค่ะ บันทึกลงไปลูกขีดตารางให้มันตรงนะคะขีดตารางให้ตรงหน่อยนะคะ ตีตารางให้มันตรง เสร็จหรือยังคะหน้านี้ลูกชนิดของวัสดุที่เราทดลองเด็กๆตี
ยังครับ
ยัง
ตารางโอเคหรือบางคนยังไม่เปิดเลยคนไหนแคปหน้าจอได้แคปส่งให้เพื่อนในไลน์หน่อยนะคะเผื่อมีคนไม่ทันเราอ่ะลูก
เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
บางคนอาจจะไม่ทัน บางคนอาจจะไม่ทันแคปให้เพื่อนหน่อยนะ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะแคปไม่ได้ลูกหน้าจอเขาอ่ะ ไม่เป็นไรเราเอื้อเฟื้อแคปให้เขาหน่อย
เดี๋ยวหนูส่งให้ค่ะ
โอเคครับแคปได้ใช่ไหมของหนู
ได้ค่ะหนูเอาโทรศัพท์ถ่าย
โอเคโอเค คุณครูรออยู่ค่ะรอให้เสร็จแล้วเราก็จะไปหน้าที่18นะคะ หน้า18คนไหนเสร็จหน้า17แล้วหน้า18เด็กๆเปิดไปรอเพื่อนเลยค่ะ หน้า18เขาให้บอก คุณสมบัติของการนำความร้อน การนำความร้อนนำไปทำอะไรนำไปทำหม้ออย่างนี้ก็ได้ลูกหรือทำหูหม้อก็ได้เด็กๆบันทึกลงไปเลยหน้าที่18สมบัติการนำความร้อนนะคะไปใช้ประโยชน์อะไรหรือไปทำภาชนะในการหุงต้มอาหารอย่างนี้นะคะ เอาไปทำภาชนะในการหุงต้มอาหารเอาไปทำหูหม้อใช่ไหมลูก เอาไปทำอะไรอีกลูก การนำความร้อนเอาไปทำหลังคาบ้านอย่างนี้ก็ได้ประโยชน์นะคะการใช้ชีวิต การนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ วัสดุแต่ละชนิดได้รับความร้อนหยดเจียนที่ปลาย เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน เสร็จแล้วบอกนะคะหน้านี้เสร็จแล้วบอกคุณครูหน่อยนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เอารออยู่รออยู่ทำไมนานจังเลย
เสร็จแล้วครับ
โอเค มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วครับ
เอาผ่านนะคะ หน้าถัดไป สมบัติการนำความร้อนนำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างลูกลองบอกประโยชน์ของมันมาสิคะทำอะไรได้บ้างครูยกตัวอย่าง เช่นทำให้อาหารสุกใช่ไหมทำฉนวนกันความร้อนค่ะ บันทึกผลลงไปลูกคนไหนคิดไม่ออกเขียนตามคุณครูก็ได้ บางคนอาจจะบอกว่าทำหม้อทำหูหม้ออย่างนี้ก็ได้ลูก ต่อไปค่ะ เมื่อวัสดุแต่ละชนิดได้รับความร้อนนะคะหยดเทียนที่ปลายวัสดุใดนะคะ ที่ปลายวัสดุไหนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของหยดเทียน หยดเทียนจะหลอมละลายที่ปลายแท่งทองแดงเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ ส่วนที่มันไม่ละลายเลยก็คือปลายไม้นะคะ หน้า18ค่ะลูก ต่อไปเราจะไปหน้า19วันนี้ขอถึงหน้า20นะคะ วันนี้ขอถึงหน้า20ค่ะนิดเดียว ทำให้อาหาร สุกทำฉนวนกันความร้อนนะคะ เมื่อวัตถุแต่ละชนิดได้รับความร้อน มันเขียนไม่เยอะหรอกลูกแต่ละหน้าเขียนนิดเดียวถ้าหนูตั้งใจมันหลายหน้าเฉยๆใช่ไหมแต่ละข้อคำตอบนิดเดียว ยาวเท่าภาษาไทยไหม ไม่ยาวหรอกภาษาไทยยาวกว่านี้ใช่ไหม วิทย์เขียนนิดเดียวเองค่ะ วิทย์เขียนนิดเดียว
บางทีก็ยาวมาก
เมื่อวัตถุแต่ละชนิดได้รับความร้อนนะคะหยดเทียน ที่ปลายวัตถุได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงก็คือหยดเทียนที่ปลายแท่งทองแดง จะเกิดการหลอมละลายเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะคะบันทึกผลลงไปค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จหรือยังเอ่ย ต่อไปเราจะไปหน้า
ยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยังเหรอ โอเครอเพื่อนอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงห้องนี้น่ารักอยู่นะห้องนี้เข้าเรียนเยอะอยู่ห้องนี้แล้วก็ตั้งใจด้วยหน้า18ต่อไปก็หน้า19หน้า19คนที่ไปหน้า19แล้วดูโจทย์ข้อที่2เขาถามว่า
ครับ
วัตถุแต่ละชนิดนำความร้อนได้แตกต่างกันไหมเขียนรอเพื่อนเลยค่ะหน้าที่19วัตถุแต่ละชนิดนำความร้อนแตกต่างกันนะคะหน้า19เขียนว่าแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุค่ะ หน้า18มีคนยังไม่เสร็จไหมคะลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะเสร็จหมดทุกคนยังอ่ะครูเช็คก่อนใครปิดกล้องเรียน
ค่ะ
กรุณาเปิดกล้องเรียนด้วยนะคะ
กล้องหนูพังค่ะเปิดไม่ได้
โอเคโอเคกล้องพังโอเคค่ะ
หนูกินข้าวอยู่ครับ
กินข้าวก็เปิดได้ไม่เป็นไรหรอกนะเพิ่งกินข้าวรอบไหนนี่ลูกรอบบ่ายเหรอ
ครับ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะมีคนยังไม่เสร็จไหม
ครับข้อสองตอบอะไรนะครับหน้า19
เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันค่ะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งภัทรศักดิ์เสร็จยังลูก ภัทรศักดิ์หนูเสร็จยัง
ยัง
เอาเร็วๆค่ะเร็วๆ ทำให้อาหารสุกคนที่ทำเสร็จแล้วกรุณาส่งงานคุณครูด้วยนะคะคุณครูถึงจะมีคะแนนให้พวกหนูนะคะลูก บางคนไม่ส่งงานเชื่อเลยเชื่อจะเอาคะแนนไหนมาให้ก็ไม่รู้ ส่งงานหน่อยนะคะ ต่อไปจะไปหน้า 19 แล้ว
ถึงหน้าไหนครับ
วันนี้จะทำถึงหน้าที่20ค่ะ ครูไปหน้า19ได้ยังคะลูก
ถึงแค่19ครับ ค่ะ
หน้านี้มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะหน้า19วัตถุแต่ละชนิดนำความร้อนแตกต่างกันหรือไม่เขียนว่าแตกต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุค่ะ บันทึกผลลงไปลูก บันทึกผลลงไปนะคะ ต่อไปผลการทดลองเป็นไปตามสมมติฐานหรือไม่อย่างไร ผลการทดลองนะคะเป็นไปตามสมมติฐานข้อที่4วัตถุที่มีการนำความร้อนนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างข้อที่4นำไปทำภาชนะหุงต้ม ข้อที่4นะคะ นำไปทำภาชนะในการหุงต้มข้อที่5ข้อที่5กิจกรรมนี้ค้นพบอะไรเกี่ยวกับการนำความร้อนก็คือค้นพบว่าวัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนได้แตกต่างกัน เสร็จแล้วนะคะ ข้อที่ห้าเราค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรข้อที่ห้าค้นพบว่า
ยังไม่เสร็จครับ
วัตถุที่นำความร้อนได้ดีที่สุดคือทองแดงอะไรคะลูก ทันไหมเอ่ย เดี๋ยวถ้าไม่ทันยังไงครูจะมีคลิปวิดีโอเข้าไปอีกรอบอยู่นะคะ ดูตามคลิป
ยังไม่เสร็จครับ
รออยู่ครับรออยู่ครับลูก คุณครูรอหนูอยู่ครับผม เราจะรอเพื่อนเราจะไปพร้อมกัน เราจะไม่ไปก่อนเพื่อนนะคะเราจะรอเพื่อนอยู่ เพราะว่า ไม่เป็นไรไปช้าๆเราจะได้เรียนรู้พร้อมกัน
เสร็จแล้วครับ
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนค่ะรอเพื่อนก่อน
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคมีใครยังไม่เสร็จไหม
ยังครับ
ยังรอเพื่อนนิดนึง
เสร็จแล้วครับ
ค่ะรอเพื่อนนิดนึงลูกรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะคนที่เสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่20รอเลยค่ะหน้าที่20ให้ตั้งคำถามรอคุณครูขอคำถาม1ข้อนะคะ ตั้งคำถามเกี่ยวกับการนำความร้อนของวัสดุรอค่ะลูก การนำความร้อนของวัสดุคืออะไรตั้งคำถามรอนะคะ ไปตั้งคำถามรอเพื่อนค่ะ คนที่เสร็จแล้วนะคะลูกไปตั้งคำถามรอ ตั้งคำถามได้ไหมคะการนำความร้อนคืออะไรการนำความร้อนนำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างอย่างนี้นะคะหรือวัสดุใดนำความร้อนได้ดีที่สุด ทันไหมคะลูก
ทันค่ะ
เดี๋ยว เราเสร็จหน้าที่20เราจะไปดูคลิปวิดีโอการนำไฟฟ้าแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายการนำไฟฟ้าต่อเลยชั่วโมงหน้าเราจะได้ทำแบบฝึกหัดเลยนะคะ
เชิญครับตั้งคำถามเสร็จแล้วครับ
มีคนยังไม่เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ เสร็จแล้วต่อไปหน้า20
ไม่มีครับ
หน้า20เด็กๆตั้งคำถามตั้งได้ยังคะลูก ตั้งคำถามเสร็จแล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะ
การนำความร้อนคืออะไรทีนี้ดูข้างล่างค่ะเราจะไปติ๊กเครื่องหมายถูกพร้อมกันขีดถูกที่ช่องการสังเกตค่ะกิจกรรมการทดลองนี้เราได้ใช้ทักษะการสังเกตขีดยังคะลูก เสร็จแล้วการวัด เอาขีดค่ะการสังเกตการวัด การใช้จำนวน การสังเกต การวัด การใช้จำนวน การจำแนกประเภท การสังเกตการวัดการใช้จำนวนการจำแนกประเภท เลื่อนลงมาค่ะการพยากรณ์ ไปที่การพยากรณ์นะคะแล้วก็การลงความเห็นจากข้อมูล การตั้งสมมุติฐานต่อไปค่ะ การทดลอง การตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป ทันไหมคะ
ทันค่ะ
ต่อไปช่องสีฟ้าเราควรติ๊กอันไหนบ้างลูก สีฟ้าเราควรติ๊กคำว่าการแก้ปัญหา การสื่อสาร
การสื่อสาร
แล้วก็ความร่วมมือใช่ไหมคะ โอเคคุณครูออกจากตรงนี้ได้ไหมทีนี้เราจะไปขึ้นการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ
ค่ะ
เราทำถึงได้ไหนครับ
ค่ะ
เราเสร็จแล้วแบบฝึกหัดเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวครูอธิบายการนำไฟฟ้าแป๊บหนึ่งชั่วโมงหน้าเราจะได้ต่อเรื่องการนำไฟฟ้าเวลามันเหลืออยู่นะคะขอเกริ่นเรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุก่อนแป๊บหนึ่งคุณครูขอถามหน่อยว่า แบบฝึกหัดเสร็จแล้วปิดค่ะเราฟังเฉยๆทีนี้เราฟังครูพูดเฉยๆการนำความร้อนกับนำไฟฟ้าค่อนข้างจะเหมือนกันวัสดุที่นำความร้อนได้ดีมันจะนำไฟฟ้าได้ดีด้วยนะคะใช่ไหมลูกวัสดุที่นำความร้อนได้ดีมันจะนำไฟฟ้าได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆงงไหม ไม่งงนะอะไรที่มันนำความร้อนได้ดีมันจะนำไฟฟ้าได้เช่นดีเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวครูขออธิบายคำว่าการนำไฟฟ้าของวัสดุก่อนนะคะ เดี๋ยวดูค่ะการนำไฟฟ้าของวัสดุเราไปดูตัวนำไฟฟ้าคืออะไรเดี๋ยวครูเปิดหาให้ตัวนำไฟฟ้า เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะหางานก่อน การนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ
ซึ่งก็ตรงกันข้ามกับตัวนำไฟฟ้าที่เป็น
เด็กๆเห็นตรงนี้ไหมคะมันมีแท่งทองแดงเด็กๆดูจากภาพนี้ค่ะหรือเด็กๆจะเขียนในกระดาษก็ได้มันออกข้อสอบ ตัวนำไฟฟ้าคืออะไรนะคะ ตัวนำไฟฟ้าคือวัตถุที่กระแสไฟฟ้าผ่านได้ค่ะข้อสอบออกแน่เลยการนำไฟฟ้าคืออะไรบันทึกผลลงไปนิดนึงในกระดาษก็ได้ที่เด็กๆคิดว่าตัวเองจะไม่ลืมนะคะ การนำไฟฟ้าคืออะไรเดี๋ยวครูเอาตรงนี้ออกให้นะคะมันบังมันบังค่ะ บังตัวหนังสือต่อไปค่ะฉนวนไฟฟ้าคืออะไร บังอีกแล้วฉนวน เอาย้ายมันไปไหนดีโอเค ฉนวนไฟฟ้าก็คือวัตถุที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้ใช่ไหมลูก เด็กๆไม่งงนะคะ เอาบันทึกผลลงไปหน่อยเพราะว่ามันจะไปออกข้อสอบเดี๋ยวเด็กๆตอบไม่ได้
ค่ะ
ตัวนำไฟฟ้าคืออะไรนะคะ ตัวนำไฟฟ้าก็คือวัตถุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะ ฉนวนไฟฟ้าคือวัตถุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้ามันไหลผ่านลูก ไม่งงนะคะ ต่อไป เด็กๆเข้าใจแล้วตัวนำไฟฟ้าคือวัตถุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านคำว่าฉนวนความร้อนก็เช่นเดียวกันหรือฉนวนไฟฟ้าคืออันเดียวกันคือทั้งความร้อนแล้วก็ ไฟฟ้าผ่านไม่ได้คำว่าฉนวนนะคะถ้าเป็นตัวนำไฟฟ้ากับนำความร้อนก็คือทั้งความร้อนและไฟฟ้าผ่านได้ดูค่ะการทดลอง การนำไฟฟ้าของวัสดุเราจะเอามาต่อวงจรนี่คือวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะลูกเห็นไหมเราจะใช้กรรไกรตัดดูค่ะ เขาจะใช้กรรไกรตัดตรงนี้เห็นรูปกรรไกรไหมลูก
เห็นค่ะ
ก็นี่เขาเอารูปกรรไกรมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหมคะพอเอารูปกรรไกรมาโผล่เสร็จแล้วเขาจะเอาวัตถุอื่นมาแทนที่เขาจะตัดสายไฟให้ขาดนี่คือรูปวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะเสร็จแล้วจะเอาแท่งอันดับแรกครูแทนด้วยแท่งเนี่ยเห็นไหมคะการเชื่อมต่อแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟถ้าหลอดไฟสว่างหมายความว่าวัตถุนั้นมันนำไฟฟ้าได้แม้กระทั่งมะนาวนำไฟฟ้าได้ด้วยนะคะมะนาวเป็นผลไม้ที่เป็นกรดใช่ไหมผลไม้ที่เป็นกรดหรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมันจะนำไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหรือผลไม้ที่เป็นกรดนะลูกนำไฟฟ้าได้นะคะ เอาไม่งงนะคะ ผลไม้ที่เป็นกรดหรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมันเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีเลยเห็นไหมคะเขาจะมาต่อวงจรไฟฟ้านี่คือวงจรไฟฟ้าแบบง่ายๆ
ค่ะ
เห็นรูปไหมลูก นี่คือสวิตช์ไฟ อะไรที่นำไฟฟ้าได้เอามาแทนตรงนี้ปุ๊บหลอดไฟสว่างอะไรที่นำไม่ได้เอามาต่อหลอดไฟจะไม่สว่างอุปกรณ์นี้ที่ห้องวิทยาศาสตร์เรามีนะคะ ถ้าเปิดโรงเรียนเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทดลองถ้าเราได้ไปโรงเรียนนะคะลูกถ้าเราทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเราไปโรงเรียนเราไม่ต้องเขียนแบบฝึกหัดเราจะได้เข้าห้องทดลองอย่างเดียวโอเคไหมคะลูกดีไหม ดีนะคะมันน่าจะเปิดได้อยู่หน้าหลังปีใหม่ครูว่านะคะเดี๋ยววันนี้ครูจะออกจากหน้าจอนี้แล้วนะคะเป็นยังไงเด็กๆเข้าใจนะคะว่าตัวนำความร้อนกับนำไฟฟ้าเหมือนกันใช่ไหมคะอะไรที่นำความร้อนได้ดีจะนำไฟฟ้าได้ดีด้วยตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดหรือนำความร้อนที่ดีที่สุดคือเงิน เอ้าบางคนบอกว่าแล้วทำไมไม่เอาเงินมาทำกระทะล่ะครูมีห้องหนึ่งสงสัยว่าทำไมไม่เอาเงินมาทำกระทะเด็กๆคิดดูถ้ากระทะใบนั้นทำด้วยเงินกระทะใบนั้นราคาเป็นแสนเลยโอเคไหมคะ กระทะในครัวเราราคาหลักร้อยใช่ไหมถ้าเอาเงินมาทำกระทะล่ะนำความร้อนได้ดีมากเลยกระทะใบนั้นราคาเป็นแสนเพราะฉะนั้นมันมีราคาค่อนข้างแพงจึงเลือกใช้วัสดุแทนเงินก็คือทองแดงหรือโลหะนั่นเองใช่ไหมคะแค่เอามาทำเครื่องประดับมาทำสร้อยเส้นเล็กๆก็ตกอยู่ที่1,000 กว่าบาทแล้วใช่ไหมเด็กๆคิดดูแลกเงินแลกทองนำไฟฟ้านำความร้อนได้ดีแต่ราคาเป็นยังไงคะลูกแพงไหมแพงสูงลิ่วเลยใช่ไหมคะ กระทะใบนั้นทำมาด้วยเงินเอาแร่เงินมาทำกระทะเอาแร่เงินมาทำหม้องูไม่มีหรอกไม่มีใครทำออกมาขายเพราะขายไม่ได้เพราะมันราคาแพงคงไม่มีใครซื้อกระทะที่ทำจากเงินมาทอดไข่กินหรอกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกระทะในครัวเราส่วนใหญ่จะทำมาจาก ทองแดงหรืออลูมิเนียมหรือโลหะอื่นนะคะซึ่งมันนำความร้อนกับนำไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันแต่คุณภาพของมันอาจจะไม่สู้กับเงินเหมือนสายไฟตามบ้านเราเหมือนกันเด็กๆเห็นสายไฟแรงสูงไหม สายไฟแรงสูงที่อยู่สูงสุดของเสาไฟฟ้ามันจะมีเส้นหนึ่งที่ทำมาจากเงิน เขาเอาไว้สูงสุดเลยค่ะ เพื่อนำกระแสไฟฟ้าให้ดีที่สุดแต่ สายไฟที่เข้ามาตามบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นทองแดงหุ้มด้วยอะไรคะพลาสติกใช่ไหมคะ มันมีนะพวกที่ขโมยตัดสายไฟไปขายนะไฟช็อตดูดตายเลยพวกนั้นนะคะ โอเคไหมเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ การนำความร้อนกับนำไฟฟ้า งั้นสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวเราเจอกันชั่วโมงหน้า อย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดส่งด้วยนะคะ หน้าละ5 คะแนน สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนจะไปขอถ่ายรูป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนที่เข้าเรียนวันนี้บวก20นะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าเรียนวันนี้เดี๋ยวจะส่งให้ดูว่ามีใครเข้าเรียนบ้าง ใครที่จะได้คะแนนเต็ม20เปิดกล้องเดี๋ยวนี้เลยค่ะ คนที่อยากได้คะแนนเอานับ1 2 3โอเค งั้นเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ